สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าหารือกับผู้อำนวยการกองกลางกรมการท่องเที่ยวด้านยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวนครแม่สอด ผู้แทนจากหลายภาคส่วนในจังหวัดตากร่วมระดมความคิดเห็นหาจุดแข็งในการเปลี่ยนแปลงจังหวัดตาก คนไทยผวาอหิวาตกโรคระบาดชายแดนอุ้มผางตายแล้ว3ราย นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าหารือกับผู้อำนวยการกองกลางกรมการท่องเที่ยวด้านยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวนครแม่สอดค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าพบและหารือกับนายบุญเสริมขันแก้วผู้อำนวยการกองกลางกรมการท่องเที่ยวโดยมีประเด็นการหารือประกอบด้วยการติดตามงบประมาณและความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารส่งเสริมการท่องเที่ยวนครแม่สอดหารือเรื่องการนำเยาวชนนักเรียนในเขตเทศบาลนครแม่สอดมาอบรมมัคคุเทศก์น้อย และทางผู้อำนวยการกองกลางได้เห็นด้วยกับโครงการอบรมมัคคุเทศก์น้อยนายกเทศมนตรีนครแม่สอดจึงให้ว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลรักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวประสานเรื่องการจัดอบรมมัคคุเทศก์น้อยโดยเร่งด่วนเพื่อจะได้นำมัคคุเทศก์น้อยมาประชาสัมพันธ์ประวัติความเป็นมาขนบธรรมเนียมประเพณีสถานที่ท่องเที่ยวของนครแม่สอดให้กับนักท่องเที่ยวและแขกที่มาเยี่ยมเยือนนครแม่สอดและข้อหารือเรื่องการจัดทำแผนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของนครแม่สอดทั้งแผนประจำปีและแผนระยะยาวโดยเทศบาลนครแม่สอดจะมีแนวทางอย่างไรในการขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลและการทำงานร่วมกันระหว่างเทศบาลนครแม่สอดกับรัฐบาลโดยผู้อำนวยการกองกลางให้เทศบาลนครแม่สอดนำแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวมาหารือร่วมกันกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของนครแม่สอดต่อไป ผู้แทนจากหลายภาคส่วนในจังหวัดตาก ร่วมระดมความคิดเห็นหาจุดแข็งในการเปลี่ยนแปลงจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมตากสินศาลากลางจังหวัดตาก นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุม เปิดเวทีระดมความคิดเห็นหาจุดแข็งในการเปลี่ยนแปลงจังหวัดตาก โดยมีส่วนราชการภาคเอกชน สถานศึกษาสมาคม ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหาร ในจังหวัดตาก 4 อำเภอฝั่งตะวันออก เข้าร่วมประชุม เพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ในการระดมความคิดเห็นหาจุดแข็งของจังหวัด สร้างแนวทางการพัฒนาพื้นที่ ไปสู่การเปิดประตูเส้นทางการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม และการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิม ซึ่งจังหวัดตากมีทั้งศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่า วัฒนธรรมสองแผ่นดิน แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อาหาร สินค้าพื้นเมือง และอีกหลากหลายที่ต้องเร่งพัฒนา สร้างจุดขายในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ ในเดือนพฤศจิกายนจังหวัดตากได้เตรียมจัดมหกรรม เทศกาลชนเผ่าจังหวัดตาก ตาก Tribal Food Festival 2015 ภายใต้สโลแกน ชวนเที่ยวในอ้อมกอดแห่งขุนเขา ชิมอาหารชนเผ่าเคล้าลมหนาวเหมัน ระหว่างวันที่ 27 จนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2558 ณ ศูนย์กลางแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สำหรับการระดมความคิดเห็นในครั้งนี้ ถือเป็นการร่วมมือกันทุกภาคส่วน เพื่อนำเสนอข้อดีข้อเสีย พร้อมการปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและอื่นๆ ดึงจุดเด่นจุดแข็งของแต่ละพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักและดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดตากต่อไป เทศบาลนครแม่สอดจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุในภาคบ่าย และผู้พิการประจำเดือนตุลาคม 2558 ค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาล ปลัด และรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่กองงานวิชาการและแผนงาน เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น โดยกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการในช่วงบ่ายจำนวน 10 ชุมชน ประจำเดือนตุลาคม 2558 ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด การจ่ายเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ เพื่อการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญโดยมีการกำหนดนโยบายและแผนในทุกระดับที่เกี่ยวกับเรื่องการจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุมากขั้นตามลำดับ เพื่อให้เพียงพอทั่วถึงและสอดคล้องกับสถานการณ์ทางสังคม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถือเป็นสวัสดิการสังคมประเภทหนึ่ง ที่รัฐบาลจัดสรรให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป การจัดบริการและการดูแลผู้สูงอายุให้มีคุณภาพที่ดีนั้น การมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชน ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือ ประชาชนและผู้สูงอายุต้องเป็นผู้สะท้อนความต้องการของตน โดยชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเป็นฝ่ายสนับสนุนให้เกิดการแก้ปัญหา และการจัดบริการดำเนินงานต่างๆ ที่มุ่งเสริมสร้างคุณภาพ ชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชน เนื่องจากมีปัจจัยความพร้อมด้านทรัพยากร และทุนทางสังคม สามารถพัฒนาบทบาทท้องถิ่นในการดูแลผู้สูงอายุ รวมถึงการหาแนวทางการพัฒนา และเสริมสร้างการจัดสวัสดิการสังคมแก่ผู้สูงอายุต่อไป สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ จัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนตุลาคม 2558 ค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกันจัดการประชุมประจำเดือน ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนร่วมใจ เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายเปงอินลวง ประธานชุมชนร่วมใจ และนายวิชัยเครือนันตา หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ จัดประชุมพร้อมร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนตุลาคม ซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุในครั้งนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ การชี้แจงข่าวสารในเรื่องการประชุมของทางชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ในวันที่ 21 ตุลาคม 2558 ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดวัดมณีไพรสน และในวันนี้มีนางบัวไหลบุญส่งรองประธานผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เป็นพี่เลี้ยงสัญจร ท้ายการประชุมเป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตากเขต 2 จัดประชุมคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันบรรจุบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ที่หอประชุมกาสลองโรงเรียนแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคล เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่ง ครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 โดยได้รับเกียรติจากนายกำแหงสิริวงศ์ประธานอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เป็นประธานในการประชุมและนายอโนไทยไทยวรรณศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมการประชุมกว่า 100 คน การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งนี้มีจำนวน 10 กลุ่มวิชา ซึ่งจะมีการสอบแข่งขันภาคกและภาคขเป็นการสอบข้อเขียนในวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม และทำการสอบภาคคหรือสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 12 ตุลาคม 2558 โดยใช้สถานที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมและโรงเรียนแม่สอด ชาวไทยผวาอหิวาตกโรคระบาดบริเวณชายแดนอำเภออุ้มผางเสียชีวิตแล้วจำนวน 3 รายค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2558 หลังจากที่เกิดโรคอหิวาตกโรคระบาดที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาบ้านกุยเลอเติงและบ้านจ่อคัวประเทศเมียนมาแล้วลุกลามมายังหมู่บ้านเลตองคุตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นชาวเมียนมาจำนวน 3 ราย นอกจากนี้ยังมีที่ป่วยหนักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุ้มผางอีกจำนวนมาก ล่าสุดยังมีอาการเข้าขั้นโคม่าอีก 5 ราย ทางด้านนายแพทย์วรวิทย์ ตันติวัฒนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุ้มผางได้ส่งคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่พยาบาลร่วมกับนายวาทิตปัญญาคมนายอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนำคณะแพทย์ทีมงานสอบสวนโรคเข้าตรวจสอบโรคอหิวาตกโรคที่บ้านเลตองคุตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางและบ้านจอคัว บ้านกุยเลอเติ่งฝั่งประเทศเมียนมาพบว่ายังมีผู้ป่วยที่ข้ามมาจากฝั่งเมียนมาและเป็นพาหะนำเชื้อโรคมาระบาดในหมู่บ้านเลตองคุ เจ้าหน้าที่จึงมีการพ่นยาฆ่าเชื้อรวมทั้งมีการนำผู้ที่เริ่มมีอาการส่งโรงพยาบาลอุ้มผาง บ้านจอกควะ และบ้านกุยเลอเติง ฝั่งเมียนมาเป็นหมู่บ้านคู่ขนานรวมทั้งมีราษฎรจากบ้านเลตองคุ ฝั่งไทยข้ามไปทำพืชไร่ที่นั่น และติดเชื้ออหิวา ที่กำลังระบาดทำให้ขณะนี้บริเวณชายแดนทั้งสองฝั่ง ถูกประกาศเป็นพื้นที่โรคอหิวาตกโรคระบาด โดยมีการเรียกผู้นำหมู่บ้านทั้งสองฝั่ง มารับทราบแนวทางการป้องกันโรค และการเฝ้าระวังผู้ป่วย หากพบรีบแจ้งเพื่อช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาวรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ